ผ่านมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ครับ
กับมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์
นี่ครับมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์
ได้มาตรฐาน
ครับ
อันนี้พวกเราไม่ค่อยได้กินเนาะส่วนมากจะได้กินแต่
ไม่ใช่หัวอาหาร
ของตลาดเนาะ
ครับของเรากินแต่ของตลาด
แต่ อันนี้ก็คือเอ่อไข่เรานี่กินกินสดไม่คาวไม่อะไรได้เลยครับ คือไข่แดงเราตักมาก็ก็กิน
กินกินได้
ได้เลยครับ
ช่วยสนใจสนใจไหมคะ
มีให้ลองลองครับ
ได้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 สนใจครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะลองครับ
จะมีคุณค่าทางอาหารอย่างรุนแรง
แล้วแล้วไก่
อืมครับ
แล้วทำไมตัวตัวใหญ่แท้
อินทรีย์ไก่อินทรีย์เนี่ยเราจะเน้นอะไรที่เขาไม่อ่าไม่เอ่อไข่ไม่ไม่ใช่ไหม
คืออาหารหลักๆเขาเนาะที่ที่เราใช้ก็มีข้าวปลาย
ที่ใช้ตัวนี้ ค่ะ อ่า
ลำ ปลาป่น แล้วก็หอยบด แล้วก็แคลเซียม
อืม
หอยบดหรือแคลเซียมตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราเราก็มาผสมตามสูตรเขาที่เขากำหนดให้แล้วก็ อาหารเสริม อาหารเสริมก็คือพวกใบเตยสับแหนแดง
อืมแหนแดงเนี่ยเห็นไหม
กล้วยสับ นะครับก็ให้ก็ให้เขากินอยู่อย่างเงี้ยครับ คือจริงจริงๆที่
ของผู้ใหญ่มีไหมไก่ขาย
ที่เขาเลี้ยงว่าไก่มันไม่ไข่เพราะเพราะเพราะอะไรเขาเขาเขาอัดหัวอาหารมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไก่ไก่มันมัน
อ่า
ก็เรียกมันรับรู้อาหารตรงนั้นไปแล้วอ่ะ
อืม
ทีนี้พอเรามาเลี้ยง ทีนี้เราอาหารมันไม่ถึงมันก็ไม่ไข่
ใช่
ครับทีนี้พอเราเอาไก่ของเขามาเนี่ยก็คือเราเราปล่อยให้เขากิน
อืม
ช่วงแรกนะครับก่อนได้รับมาตรฐานคือให้เขากินไปก่อน กระสอบหนึ่งอ่ะ ให้มันหมดกระสอบแล้วเราค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนให้เขากินแบบสูตรของเราเลยเปลี่ยนแล้วก็เอาพวกหญ้าพวกเนเปียอะไรสับหญ้าอะไรเนี่ย ปล่อยให้มันกินเลยครับแบบธรรมชาติเลยครับเดี๋ยวมันไข่เองครับ
เขา อ๋อแล้วแล้วไข่เขาก็ไม่ใช่งัก
ไม่นะครับของผมตลอดเลย
อ๋อ
อยู่ที่การกิน
แล้วพวกปลาปลาบดกับกับหอยอ่ะ
ครับ
เราเราเราต้องไปซื้อที่ร้านหรือไงคะ
ครับที่ซื้อที่ร้านตรงตรงโค้งรถไฟอ่ะ
อืมตกกิโลเท่าไหร่คะ
กิโลเท่าไหร่เนาะสิบสิบกว่าบาท
สิริวัลสิริวัล
เออสิริวัลสิริวัลสิริวัล
อืม
คือเจ๊คนที่ขายเขาบอก มันไม่ไข่หรอกสูตรนี้เชื่อเชื่อเจ๊
อืม
เจ๊ขายมาเยอะแล้ว <laughs> ผมก็บอกเอานะไม่เป็นไรขายให้ผมเถอะ <laughs> เดี๋ยวผมมาปรุงเอง
อืม
อันนี้ออกทุกวัน
<laughs> ครับออกทุกวันวันละถาด
อืม
ยาไข่แดงนี้ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ไข่แดงถ้าอยากไข่แดงแล้วให้หอยบดกับแคลเซียมเยอะๆครับแต่มันก็ต้นทุนเราก็สูงอีก
อ่า ผมเห็นเดี๋ยวภาคกลางแต่ก่อนก็ใช้ได้ยาไข่แดงเยอะ
ครับ ใช่ใช่
เอาขึ้นในนั้นเลย
ครับครับไข่แดงก็ใช้หัวอาหารมันแดงจริงครับ อันนั้นแดงจริง
ก็เขาผสมไข่แดงไปด้วยนะหัวอาหาร
ใช่ ใช่
เมื่อเมื่อต้นทุนสูงอ่ะแล้วเราขายตกฟองละเท่าไหร่คะจากจากไข่ทั่วไปอ่ะ
อ่าตอนนี้ต้นทุนต่อต่อตัววันละบาทห้าสิบ
ค่ะ
ผมขายสี่บาท
อ๋อ
ฟอง
ก็ใกล้เคียงกันเนาะ
ก็ได้กำไรดีเนาะ
ครับ
ไม่ต้องซื้อหัวอาหาร
เออ
ตลาดก็แพงเหมือนกันนะ
ไม่ต้องซื้ออาหารนะ
ค่ะ
แพงตามเบอร์
ตลาดก็หลายหลายตังค์
ใช่
ไม่แต่พูดถึงว่าอ่ะ
เหมือนกัน
และของเราคละ
ต้นทุน บาทกว่าแต่เราขายสี่บาทอืมเราขายสี่บาทแต่ถ้าเราเลี้ยงเยอะมันก็กำไรเยอะ
ใช่ใช่ต่อตัวต่อวันใช่ ใช่
กำไรเยอะ
ใช่
อืม
เลี้ยงเยอะกำไรเยอะ
ใช่ใช่
มันจะมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ไก่มันจะหยุด
เนี่ยพวกใบกระถินอะไรแห้งๆเนี่ยให้เขากินได้หมดเลยครับ
อืม
ผักสวน
ครับ
มันไม่ได้ออก
แล้วไอ้เนื้ออร่อยที่สุดนั้นมันมันแพงไหมครับตัวนั้น
ผักคนนั้นยาวเลยอ่ะนั่นนะคือต้นทุนตอนนั้นจะสูง
ไอตัวนั้นลูกเจี๊ยบมันมันตกตัวละสองร้อยครับ
โอ้
กรณี
สมพอแต่มันอร่อยจริง
นะครับผมเลี้ยงอย่างถนอมเลยเหมันลูกเลยนะ
โอ้ลูกเจี๊ยบสองร้อยตัว
ครับตัว